ทะดา สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูตั๊กแตนนะครับ โตแล้วครับ ก็กำลังไข่อยู่นะครับ นี่ครับ เอาทรายมาไว้ให้แล้วก็มันก็ไข่นะครับ เห็นเป็นก้อนแดงๆไหมครับ เห็นเป็นก้อนแดงๆก็คือไข่นะครับ มันโผล่ขึ้นมาจากทรายนะครับ แล้ววันนี้ไข่ดีนะครับ ก็ไข่มา2-3 วันแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ไข่เยอะขนาดนี้ครับ วันนี้รู้สึกว่าจะไข่เยอะแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวเมียมันก็จะมาอยู่ตามทรายครับ เปิดถ่ายไม่ได้ครับ ต้องถ่ายจากข้างนอกนะครับ เดี๋ยวมันหลุดออกมานะครับ <laughs> จะไม่ชัดหน่อยนะครับ ก็คือต้องถ่ายอยู่ข้างนอกครับ ก็อาหารก็เป็นใบกล้วยนะครับ ให้กินนะครับ อาจจะดูไม่ชัดนะครับ เพราะว่าถ่ายอยู่ด้านนอกนะครับ นะครับ กำลังไข่นะครับ ก็ที่เห็นเป็นจุดแดงๆขึ้นมาบนทรายนี่คือไข่มันนะครับ โตเต็มที่แล้วนะครับ เดี๋ยวไข่สักพักนึงก็จะจับตัวขายนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ นี่ครับ ถ่ายดูครับ กำลังไข่ครับ จะฝังตูดลงไปนะครับ ฝังตูดลงไปในทรายนะครับ ฝังตัวลงไปในทรายแล้วก็ไข่นะครับ วันนี้ไข่ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็โตหน่อยก็เอาไปทอดกินแล้วครับ ก็เอาไปขายตลาดบ้างครับ นี่ครับ ประสบผลสำเร็จอยู่นะครับ เลี้ยงตั๊กแตน <laughs> ก็วันนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ